ครับ Hero Game Shop ครับ วันนี้กลับมาพบกับสินค้าใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือจอยครอบจักรวาลเวอร์ชัน 3.5 อ้าว หลาย ๆ คนก็คงจะงงนะครับว่าทำไมแอดต้องตั้งชื่อว่า 3.5 เพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยเหมือนกับเวอร์ชัน3เลยครับ ผมก็เลยไม่ขอตั้งเป็นเวอร์ชัน5 เวอร์ชัน5เนี่ยเอาไว้แบบว่ามีรุ่นใหม่ที่ฟังก์ชันแบบว่าเจ๋งๆ รองรับ next gen เนี่ยก็ค่อยขึ้นไปเวอร์ชันนั้นดีกว่า แต่นี้เรายังใช้งานเหมือนเวอร์ชัน3 เลย ก็จะมีความแตกต่างของเรื่องรูปทรง หรือว่ารายละเอียดต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ ก็ไม่น้อยนะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่เจ๋งบ้างนะครับสำหรับจอยตัวนี้ อย่างที่เห็นตอนแรกเลยนะ เป็นไง โอ้สีแบบว่าวาววับเลย เจ๋งนะครับ ตรงนี้แล้วไฟเนี่ยสามารถเปิดปิดหรือว่าล็อกอันนี้ล็อกสีที่ชอบแล้วก็ปิดได้ด้วยนะ หรือว่าจะเปิดก็ได้นะครับ มาฟังสเปคกันคร่าวๆก่อนว่าเจ้าจอยครอบจักรวาลตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Nintendo Switch Play 3 Play 4 โทรศัพท์ Android iPhone iOS iPad เล่นเกมใน Apple Arcade นะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อกับ PC Steam Play 5 ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นเกมของ Gen Play 4 เท่านั้นนะ ถ้าเป็น Gen ของ Play 5 หรือว่าเป็น Next Gen เนี่ยยังเล่นไม่ได้นะครับ ในเรื่องของ Android นะครับ ก็มีโหมดเชื่อมต่อหลากหลายเลยทีเดียว นั่นก็คือสามารถใช้เชื่อมต่อกับ Shooting Plus V3 ได้ แล้วก็แอป Mantis ก็ได้เหมือนกัน Android ก็ยังต่อเรื่องของ HID Standard Mode เอาไว้เล่นเกม Arcade ต่างๆ ก็ได้อีกด้วย ส่วนสเปคนะครับ สามารถใช้ได้ถึง 10 ชั่วโมงกว่าเลยต่อการชาร์จ 3-4 ชั่วโมง มีไจโรสโคปแบตเตอรี่ภายใน 600 แอมป์ มีฟังก์ชันเทอร์โบ แล้วก็มีปุ่ม macro มาให้ 2 ปุ่มด้วยกันนะครับ ทดลองกันก่อนเลยนะครับ จะมีคนชอบถามมาตลอดเลยว่า <coughs> เวลาชาร์จกับไม่ชาร์จต่างกันยังไง เราลองชาร์จกันดีกว่า ให้เห็นต่อหน้าต่อตากันเลย นี่ตอนชาร์จจะเป็นอย่างนี้ ปิดไฟก็ได้ครับ จะได้ชาร์จแบบว่าไม่กินแบต ถ้าระหว่างชาร์จเนี่ยไฟก็จะกระพริบแบบนี้ แต่พอแบตเต็มปุ๊บเนี่ย ไฟเขาจะค้างถ้าไฟหยุดกระพริบเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับ แบตเต็มแล้วชาร์จประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มาดูคร่าวๆนะฮะ เปรียบเทียบขนาดจอย ผมเทียบกับจอย Play 5 นะ จอย Play 5 ก็จะมีขนาดกว้างกว่านิดนึง ครับ ต่อไปก็จะมาชั่งน้ำหนักกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักก็ประมาณ 2 ขีดเองครับ ก็ถือว่าเบานะ ถือเล่นได้สบายๆ ต่อไปก็กลับมาดูลักษณะโดยรอบของตัวจอยนะครับ ตัวจอยก็จะประมาณนี้เลย จับถนัดมือนะฮะ บริเวณด้ามจับก็จะมีความรู้สึกขรุขระเล็กน้อยทำให้เราเนี่ยจับถนัดมือมากขึ้น มีปุ่ม Macro M1 M2 มาให้ด้วยนะ Trigger LR ก็รู้สึกว่า กดได้ดีครับ คือมาตรฐานเลย แกนอนาล็อกก็มาตรฐานครับ แล้วก็ที่ผมชอบเนี่ย ก็จะเป็นปุ่ม Button ABXY ครับ เขาจะไม่ ทำแบบ Xbox และ จะเป็นแบบ PlayStation เท่ากับว่าเขาจะบอกว่ามันเนี่ยไม่ต้องสลับจอยไปมาละ เพราะว่าเขาทำสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม OX เนี่ยไว้เลยคือ เหมือนกับจอย PlayStation เลยครับ เวลาเราเล่นเกมต่างๆเนี่ย ที่เป็น PC หรือว่า Android นะครับ หรือว่า iOS ก็ตามเนี่ย ก็จะไม่ใช่จอย Xbox และจะเชื่อมต่อได้แบบจอย PlayStation นะครับ แต่จากที่ผมลองไปเนี่ย มันสามารถแปลงร่างเป็นจอย Xbox ได้ด้วยนะ เพื่อจะต่อกับแอปพลิเคชัน Mantis ที่เราจะต้องใช้กัน อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว เรามาลองเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch อย่างแรกเลยนะครับ เริ่มกันที่ Nintendo Switch นะครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เราจะทำการเชื่อมต่อจอยอะไรนะครับ ขอให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าพื้นฐานของจอยครอบจักรวาลทุกเวอร์ชันนะ จะเริ่มต้นด้วยการปิดจอยครับผม และแล้วเราก็ปิดจอยก่อนนะนี่คือ Start แล้วพร้อม แล้วก็กด Home นะครับ บวกกับ R2 หรือว่า ZR ที่เรารู้จักกัน ผมจะเรียกแบบจอย PlayStation นะ เพราะผมคุ้นเคยกับจอย PlayStation มามาก ครับกดครับ กดแล้วนะ แล้วเราก็มาที่หน้าจอ Nintendo Switch นะครับ มาที่ Change Grip Order แล้วก็กด LR กดปุ่มต่างๆไปด้วยก็ได้ แพ้และเรียบร้อยง่ายไหมง่ายมากครับมาลองกดกันเนาะ ปุ่มค่อนข้างดีเลย ตรงทุกปุ่มนะครับ ใช้กับ Nintendo Switch ได้1,000,000%นะ ตรงเนี้ยปุ่มตรงเนี้ยนะฮะ ทุกคนเห็นด้านซ้ายมือเล็กๆเนี่ยเอาไว้ปรับแรงสั่นนะ ใครชอบสั่นประมาณไหนก็เลือกได้เลย 50% 75 100 นะครับ ก็สามารถ test ในเกมได้ด้วยนะว่าชอบสั่นขนาดไหน ลอง test gyro ครับ ตรงนะ ไม่ delay บางจอยจะ delay อันนี้ไม่ delay นะ เหมือน Joy Pro เลยดีกว่า <laughs> เหมือนเลย เหมือน Joy Pro แต่ราคาเบากว่า แล้วก็ต่อได้หลายแพลตฟอร์มมากกว่า เอ้า จบ Nintendo Switch ไปประมาณนี้ก่อนนะ ต่อที่ iOS นะครับ iOS เนี่ยที่เขาให้มาก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน โหมดแรกนะครับ เอาไว้ต่อกับShooting Plus V3 ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม iOS จะต้องอยากใช้แอป Shooting Plus V3 ในเมื่อมันเล่นไม่ได้อะ มันเข้าได้อะไรได้หมดแหละครับ แต่ว่ามันจะไม่มีไอ้ลูกบอลลอยน้ำที่ลอยอยู่บนหน้าจอให้เรากด iOS มันทำไม่ได้ครับ ต้องรอนะฮะ ถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วก็สามารถใช้ได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาแจ้งให้ทราบโดยทันที ตอนนี้มันทำไม่ได้ ลืมไปได้เลยครับ โอเค แบบที่เราจะใช้กันดีกว่า คือเป็นแบบที่ simple มาก ๆ เลยสำหรับ iOS นะครับ นั่นก็คือการเชื่อมต่อแบบ Joy PlayStation 4 วิธีนะครับ กด Home บวกกับปุ่ม A นะครับ แล้วพอจอยกระพริบปุ๊บเราเข้าไปที่ Setting เข้าไปที่ Bluetooth ของเรานะครับ แล้วก็ รอแป๊บหนึ่งขึ้นมาแล้ว DualShock 4 Wireless Controller จิ้มเข้าไป Connect เรียบร้อยครับ เราก็กลับมาลองที่เกม Tower of Fantasy เกมที่ใครๆก็ชอบอยู่นะเวลานี้นะ กลับเข้ามาในเกม TOS แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเล่นได้เลยทันทีนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปเซตปุ่มอะไรเลยนะ เพลินๆเลยครับผม ทีนี้ก็ไปจัดการกันเองว่า จะเล่นยังไงนะ แล้ววิธีนี้ double jump ได้ด้วยอย่างเจ๋ง Dash อ่ะ จบกันไปก่อนสำหรับการเชื่อมต่อจอยแบบ PlayStation 4 นะฮะ นอกจากนี้นะที่ผมค้นพบมาก็คือว่ามีฟังก์ชันลับอีกตัวหนึ่งที่สามารถแปลงร่างเป็นจอย Xbox ได้ด้วยนะครับ วิธีกดก็คือกด Home บวกกับ R1 นะครับ Home บวกกับ R กดค้างเอาไว้ครับ ไปที่ Setting เหมือนเดิมนะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง มองหา Xbox Wireless Controller ครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วก็กดต่อไปได้เลย พอกดต่อไปปั๊บก็ Connect เรียบร้อยนะครับ เข้าเกมได้เลยครับผม ก็เล่นได้เหมือนกันครับ เหมือนเดิมฮะเป็นเกมที่ผมรักมากเลยทีเดียวสำหรับ Tower of Fantasy อะ เล่นง่ายง่าย iOS Android ไม่ต้องตั้งค่าปุ่มอะไรเลยเนาะ อ้าวจบไปแล้วครับ iOS เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง Joy PlayStation 4 แล้วก็ Joy Xbox นะครับ ต่อกันที่ Android แบบรวดเร็วเลยนะครับ ใน Android เนี่ยจัดว่าเขาจัดเต็มมาให้เรามากจริง ๆ เลยนะ สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว ใน Android เนี่ยหมดปัญหาการเชื่อมต่อแบบปุ่มไม่ตรงไปโดยปริยายเลยนะครับ ถ้าใครบอกปุ่มไม่ตรงเนี่ยคุณสามารถสับเปลี่ยนระหว่างจอย Xbox และก็จอย PlayStation 4 ได้ นะฮะจากนั้นเนี่ยลืมไปได้เลยว่าแอดปุ่มไม่ตรงเนี่ยไม่จำเป็นละครับ คุณสามารถเลือกการเชื่อมต่อเลยว่าจะเอาแบบ จอย Play 4 หรือว่าจอย Xbox นะฮะ ส่วนใหญ่มันก็จะสลับกันตรงนี้แหละ YXAB อ่ะ X เป็น O O เป็น X ใช่ไหม อันเนี้ย ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตรงอ่ะก็สลับการเชื่อมต่อเอาดีกว่า เปลี่ยนการเชื่อมต่อเอาดีกว่าง่ายกว่า เอ้าเพื่อไม่ให้เป็นการงง เดี๋ยวจะพูดเยอะไปเดี๋ยวจะงงมาเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ คือแบบ standard ทั่วไปก็คือแบบ Joy Xbox นะฮะ กด Home บวกกับ R หรือว่า Home กับ R1 เนี่ยแหละครับ กดเข้าไปแล้วก็ไปที่บลูทูธครับ จิ้มครับ Xbox Wireless Controller เรียบร้อยครับ อันนี้ต่อแบบจอย Xbox นะฮะ เราก็จะมาดูกันใน Gamepad Tester นะแอปที่ผมแนะนำให้ทุกคนลงนะ เอาไว้ test ปุ่มต่างๆ เวลาเราเล่นเกม test ว่าทุกอย่างเนี่ยตรงไหมมีอะไรหลอนหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรหลอนนะ อันนี้คือปกตินะครับ อันนี้แบบจอย Xbox นะ แบบที่ 1 นะ ตรงเลย มาแบบที่ 2 แบบที่ 2 ขอปิดจอยก่อน ปิดจอยก็กดค้างนะครับ ประมาณ3-4 วิ แถมไป 5 ก็ได้แล้วแต่ มาอีกอันนึงนะ เอาไว้ใช้แบบจอย PlayStation 4 นะฮะ กด Home บวก A ครับ รอแป๊บหนึ่ง เข้าบลูทูธครับ เอามาแล้ว เขาจะชื่อว่า Wireless Controller นะ เข้าไปได้เลย ไม่ว่าจะเชื่อมต่อแบบไหนแบบ Xbox หรือแบบ PlayStation สามารถเล่น Tower of Fantasy ได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยแบบนี้ดีกว่าไหนแบบไหนดีกว่า แล้วแต่คนถนัดครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อแบบ Joy Xbox หรือว่าเชื่อมแบบ Joy Play 4 เนี่ยก็สามารถเล่นได้แค่2แบบเลยนะฮะ ปีนป่ายมุกเซลดา ไม่ได้เลียนแบบ ไม่ได้เลียนแบบ <laughs> ผู้แดดชอบอ่ะชอบ double jump มา ดูดี เอ้า ประมาณนี้นะ สำหรับ 2 แบบแรก เอาทีนี้มาต่อกันอีกแบบหนึ่งนะ แบบนี้ก็คือแบบ Shooting Plus น่าจะมีแฟนๆที่ ชอบ Shooting Plus เยอะมาก่อนหน้านี้ แต่ผมไม่ชอบ <laughs> ผมว่ามันหลอน มัน นะ แล้วไม่เสถียรเลย ฉะนั้นผมจะไม่สอนไม่แนะนำอะไรทั้งนั้น เพราะผมลองใช้แล้วผมบอกตรงผมใช้ไม่เก่งเลย ถ้าใครอยากจะลองศึกษา Shooting Plus เพิ่มเนี่ยมีช่องทำเป็นร้อยๆช่องเลย ก็ลองไปศึกษาเพิ่มดูนะ อ้าว เดี๋ยวจะกดให้ดู กด Home บวก X ครับ เอามา ทีนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่าอะไรมาดูกัน ชื่อว่า S03 นะครับ เข้าไปที่ Shooting Plus V3 นะ บางคนบอกแอดช่วยด้วยเชื่อมต่อไม่ติดจอยพังจอยพัง จอยไม่ได้พัง คุณกดเชื่อมต่อผิดครับ เห็นไหมเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยอะไร นี่ไงติดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเชื่อมต่อแล้ว Shooting Plus เจอแล้ว ทีนี้คุณจะใช้คุณก็ใช้ได้เลยครับ ไม่เกี่ยวกับจอยแอดไม่ได้ทำจอยพัง ลูกค้ากดไม่ถูกเองครับ แต่แอปที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือแอป Mantis ที่ผมแนะนำเพราะผมลอง map ปุ่มไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ตามนะ โดยเฉพาะ Genshin เนี่ย มันลื่นมากแล้วมันก็เสถียรมากเลย ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแอปในดวงใจผมไปแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยหลอนอะ่ะ แล้วกดอะไรก็ auto save ให้เราหมดเลย วิธีกดนะ ต่อแบบจอย Xbox เหมือนเดิมเลยขอย้อนกลับไปนิดนึง กด Home บวกกับ R1 นะฮะ หรือว่า R แล้วเราก็กดเชื่อมต่อเข้าไปเลย Xbox Wireless Controller ครับ จับคู่ครับ เชื่อมต่อแล้วนะไปดูที่ Mantis ดิว่า เชื่อมต่อยัง เชื่อมต่อแล้วเห็นไหม One Gamepad is connected นี่เอาให้ดูชัดๆเลยเนี่ยใช้ได้นะ Mantis นะครับ ต่อแบบจอย Xbox ส่วนวิธีการว่าต่อยังไงเนี่ย แอดไม่ได้สอนละ เพราะว่าแอดสอนมาแล้ว 2 คลิป ถ้าใครอยากได้นะ ทักแอดไปที่ข้อความ Shopee แล้วจะส่งวิธีทำให้ ไม่ทิ้งกันแน่นอน จะอธิบายละเอียดจนเป็นเลยทีเดียวอยู่ข้างๆ ลูกค้ากันไป ไม่มีทิ้งครับผม ซื้อของกับเราเนี่ยกำไรเรื่องเล็กน้อย แต่การดูแล after service เนี่ยสำคัญลูกค้าหลายๆ คนจะเห็นแล้ว เวลามีปัญหาอะไรมาปุ๊บผมรีบอัดคลิปให้ลูกค้าแก้ปัญหาให้ทันที ซื้อแล้วเรารับรองอุ่นใจ อ้าวประมาณนี้นะ สรุป Android ต่อได้ 3 แบบ จริง ๆ มันต่อได้ 4 แบบนะ ต่อแบบ HID mode ได้ด้วย แต่มันไม่ค่อยได้จำเป็นต้องใช้อะไรหรอก เพราะว่าต่อได้ขนาดนี้3แบบมันก็ครบแล้ว จริง ๆ มันต่อได้ 4 แบบนะ แต่เอาไป 3 พอ 1 อะไรแบบ PlayStation 4ใช่ไหม2 อะไรแบบ Joy Xbox 3 คือแบบสำหรับ Direct Play เล่นกับ Shooting Plus V3 ประมาณนี้ อ้าวมาแถมกันที่ Android อีกสักนิดนึงนะครับ Android เนี่ยสามารถใช้กับแอปพลิเคชันสำหรับเล่น Emulator ต่างๆ ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AetherSX นะฮะ ที่เล่น Play 2 หรือว่า PPSSPP เดี๋ยวจะมาทดลอง PPSSPP ให้ดูนะ วิธีการเชื่อมต่อจอยก็เหมือนเดิมเลยครับผมกด Home กับปุ่ม A ให้เป็นจอย PlayStation นะ อันนี้ผมกดเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วผมขอเข้าเกมเลยละกัน มาลองดูกันว่าอีมูต่างๆ จะเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ดูปุ่มตรงเลยเห็นไหม เป็นไงฟินฟินกันไป จอยเดียวแต่แบบว่า ทำได้หลายอย่างเลย นะ อันนี้ก็จะไม่เล่นให้ดูแล้ว เล่นให้ดูหลายรอบแล้วครับเกมนี้ เอาเป็นว่ามันใช้กับแอปพลิเคชันที่เล่น Emulator เกมเก่าๆ ได้แน่นอน 100% กลับมาต่อกันที่
ครับ
PC กันนะ ใครที่ซื้อไปเล่น PC เล่นได้แน่นอนนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ 2 แบบด้วยกัน มาเชื่อมต่อแบบแรกกันก่อนเลยแบบแรกก็คือ เชื่อมต่อกับ Wireless 2.4 นะครับ บางคนบอกว่า อุ้ยต่อบลูทูธก็พอแล้วก็จริงครับบลูทูธผมว่า sensitivity มันก็ดี แต่หารู้ไหมว่ายังไงเนี่ย USB 2.4 ก็ลื่นกว่าครับผมถ้าคนที่ซีเรียสนะ ถ้าคนที่ไม่ซีเรียสก็ต่อบลูทูธก็พอครับผม เอามาลองกัน กด Home บวกกับปุ่ม L นะฮะ หรือว่า L1 นั่นเองกดเข้าไปอึ๊บ แล้วก็หยิบ USB Wireless 2.4 ออกมานะครับ แล้วก็ไปเสียบที่พอร์ต USB ที่ PC เรา หรือโน้ตบุ๊กเรา ผมเสียบแล้วได้ยินตุ้ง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 ต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมไฟนิ่ง ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปเปิด เว็บนะครับ มาทดลองกันนะ gamepadtester.com ปุ่มตรงไหมมาลองเช็คกัน B A Y X ตรงหมดครับ ไม่ต้องสลับปุ่มให้ยุ่งยากเลย เย่เย่เย่ จบไปหนึ่งปัญหานะครับ บางคนบอกปุ่มไม่ตรงต้องมานั่งกดสลับปุ่มอะไรไม่ต้อง อันนี้เขาต่อได้หลายจอยเห็นไหมต่อปุ๊บตรงปั๊บเลือกได้ดังใจ อันนี้แบบแรกนะจบไป
ถึงกับการต่อกับ PC แบบใช้บลูทูธที่อยู่ในเครื่อง PC หรือว่าในโน้ตบุ๊กเราอยู่แล้วนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากเลยครับ กด Home บวกกับ R1 ครับ จอยวิบวับเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ไปที่ Setting แล้วก็เปิด Bluetooth and Other Device ขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ กด Add Bluetooth and Other Device นะครับ เลือกอันแรกนะ ขึ้นมาแล้วเราก็เลือก Xbox Wireless Controller ได้เลยครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไง ไฟนิ่งไปละ แล้วเราก็ไปลอง test กันที่เว็บไซต์ที่ผมใช้ test ประจำเลยนั่นก็คือ Gamepad Tester นั่นเอง มาที่ Gamepad Tester เราก็จะพบว่าแปลงร่างเป็นจอย Xbox ไปเรียบร้อยแล้วครับ ปุ่มตรงทุกปุ่มเหมือนเดิมนะ PC ก็ประมาณนี้ครับ ต่อได้ 2 แบบด้วยกันนะสรุปแบบแรกก็คือต่อผ่าน USB Wireless Adapter 2.4 GHz แบบที่ 2 ต่อผ่านบลูทูธนะฮะ ใครสะดวกแบบไหนก็ต่อแบบนั้นได้เลย ทางร้านไม่ได้แถม USB Wireless ไปนะครับ สามารถซื้อแยกได้เลยนะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อก็ติดต่อมาแล้วก็ขอลิงก์แล้วเดี๋ยวทางร้านส่งลิงก์ให้นะครับ
เราก็กลับมาที่ Play 4 กันแบบด่วนๆเลยเนาะเขาก็บอกไว้แล้วว่าไม่ต้องทำอะไรมากเลยต่อกับ Play 4 นะครับ นี่นะครับให้เอาสาย USB ที่แถมมากับจอยของเราอยู่ในกล่อง เสียบเข้าไปหน้าเครื่องเลย
เสียบเข้าไป แล้วก็ เอามาต่อกับจอยที่ สุดยอดของเรา เสียบเข้าไป ปุ๊บ ลองดูดิ อ้าวได้แล้ว แค่นี้เอง ได้เลย เอาง่ายปานนั้นเชียว กด Home ก็คือปุ่ม PS เลือก User อ่ะ แล้วก็ลองออกนะ ลองออก เรียบร้อย ใช้ได้แบบไร้สายแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ซัดเกมได้เลย กลายเป็นจอย PS4 ไปแล้ว เล่นเกมได้แน่นอนนะครับ เนี่ยผมเข้าเกมอยู่เนี่ย เป็นไงใช้กับ PS4 ได้จริงๆนะ นี่ เดี๋ยวลองเล่นดูสักนิดนึงนะ สั่นด้วยเอ้ยเจ๋ง ของ PC ก็สั่นนะ เกมไหนที่สั่นเขาก็จะสั่นยกเว้นAndroid กับ iOS นั่นแหละ มันไม่มีระบบสั่นในจอย มันก็จะไม่สั่นให้ แต่ถ้าเป็น PC PlayStation 4 เนี่ย สั่นให้ตลอดนะ เอ้า ก็จบกับ PS4 ไปละ โอเคครับ เท่านี้ละครับ ต่อมานะครับ ก็จะมาสอนใช้ฟังก์ชัน การใช้ปุ่มมาโครทั้ง 2 ปุ่มที่อยู่ด้านหลังนี้นะ ก็สามารถบันทึกได้ประมาณ 10 กว่าคำสั่งนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจว่ากี่คำสั่งก็ลองไปบันทึกกันดู แต่ได้ยาวอยู่นะ ก็เอาไว้บันทึกพวกคอมโบหรือไปบันทึก แบบว่าเวลาต้องการให้เขาทำอะไรซ้ำๆอ่ะ ก็ลองใช้ปุ่มให้เป็นประโยชน์ดูนะครับ อ่ะวิธีกดให้เรากดบวกตรงนี้ บวกกับปุ่ม M1 หรือ M2 ที่เราต้องการบันทึกค่านะครับ ในที่นี้ผมต้องการบันทึกปุ่ม M1 กดบวกตรงกลางนี่เลยนะฮะ แล้วก็กดปุ่ม M1 ครับด้านหลัง เห็นไหมฮะ ไฟจะกระพริบ ตอนนี้ใส่ค่าได้ละ ผมก็จะใส่ค่าแล้วนะ ประมาณนี้ หยุด เห็นไหมพอหยุดเสร็จปุ๊บ พอใส่จนหมดปุ๊บ ผมก็กด macro เขาก็จะรวมมาเป็นชุดเลยเห็นไหม เห็นไหม อ่ะเวลาจะล้างค่านะฮะ ให้กดเหมือนเดิมฮะ บวกปุ๊บไฟกระพริบใช่ไหม แล้วกดปุ่มตัวเขาซ้ำก็ในที่นี้ก็กด M1 กด M1 ซ้ำก็จะใช้ macro ไม่ได้ละ ก็จะถูกล้างค่าออกไปละ ก็จะใช้ได้ทั้ง M1 แล้วก็ M2 ด้วยกันนะครับ ก็มีลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้เล่นกับ Apex ก็เจ๋งดี เอาไป ใช้เป็นปุ่มสไลด์ ด้านหลังเนี่ย เวลา สไลด์ยิงอ่ะมันก็เข้าอยู่นะ ก็ลองไปประยุกต์ใช้แบบที่ตัวเองถนัดดู บางคนไปเล่นเกม fighting แบบบันทึก combo รัวๆ ก็กด M1 M2 โคตรโกงเลย ประมาณนี้แล้วก็มาถึงอีกฟังก์ชันหนึ่งปุ่ม T นะฮะปุ่ม T ก็คือเทอร์โบ ปุ่ม T Turbo ง่ายมากเลยต้องการจะใช้ปุ่มไหนกด T บวกกับ button ที่เราต้องการจะใส่ค่าลงไป เช่น ต้องการปุ่ม Y นะ T บวก Y รัวละ T บวกสามเหลี่ยม รัวละ T บวก X รัวละ นะครับ ครั้งที่เราปิดจอยแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ค่าต่างๆก็จะหายไป เห็นไหมกลับมาเหมือนเดิมละ ไม่ยากนะ ง่ายไหมเออนี่แหละคือฟังก์ชันที่เขาแถมให้มา ก็หวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์กับตัวนี้นะ ผมว่า ใช้ได้ดีเลยทีเดียว ก็เป็นไงกันบ้างกับจอย V3.5 ใช้ได้ครอบจักรวาลจริงป่ะบอกจริงเลยนะ <laughs> ใช้ได้เยอะมากเลย จะต้องมีคนมาถามแน่เลยว่า 3 ตัวนี้แตกต่างกันยังไง เอาเป็นว่าผมสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องแบบซับซ้อนอะไรมาก เวอร์2เนี่ยเขา Android iOS PC Nintendo Switch ได้เหมือนกัน เพียงแต่เขาเนี่ยจะทำในเรื่องของ Shooting Plus ไม่ได้ แล้วก็ต่อ Android แบบ HID ไม่ได้ แบบเล่นเกม Arcade ทั่วไปไม่ได้ แต่มันก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่ใช้แบบทั่วๆไปอ่ะนะ ส่วนไอ้2ตัวเนี้ย มันครอบจักรวาลกว่า มันเป็นรุ่นพี่ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย จะแพงกว่าเพื่อนเลย ตัวเนี้ยจะถูกลงมาหน่อย นะครับ ตัวเนี้ยเขาก็จะแถมขายึดมือถือให้เรา แต่2รุ่นนี้ต้องซื้อแยกนะ2รุ่นนี้ซื้อแยก อันนี้แถมมาให้ในกล่องเลย แล้วก็ รูปทรงเขาก็จะเหมือนจอย Xbox อ่ะ มีความเท่ มี LED แบบวับวับแบมแบมไม่คนที่ไม่ชอบจี๊ดจ๊าดอะไรมาก มันก็โอเคอ่ะ เหมือนแบบใช้จอ Xbox Elite อะไรประมาณเนี้ยนะ ซึ่งมันก็ ต่อได้ทั้ง Shooting Plus V3 Mantis จะต่อ Android HID Mode ก็ได้ โอ้ย สารพัดจริง ๆ นะฮะ iOS ก็เหมือนกันต่อได้เหมือนกับเวอร์ชัน3.5 เลย ได้ทั้ง Shooting Plus แล้วก็ iOS MFI ปกตินะ สามารถใช้ฟังก์ชันสลับปุ่มได้ทั้งหมดเลย แต่ตัวเนี้ยสลับปุ่มโดยการที่แปลงร่างของเขาเนี่ยให้เป็นจอย PlayStation สลับกับจอย Xbox ส่วน 2 รุ่นเนี้ยกดสลับปุ่มได้เองนะ ส่วนตัวนี้เฟิร์มแวร์ล่าสุดก็จะกดสลับปุ่มได้ทางร้านอัปเดตให้ฟรี ทุกตัวที่ซื้อไป จะอัปเดตเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่แล้วก็สลับปุ่มได้แล้วนะ ส่วนสีดำใครที่รออยู่ต้องรออีกอะ่ะ ทางโรงงานไม่ยอมผลิตออกมาผมถึงตั้งชื่อมันว่า Limited Black ไง ใครได้ไปโคตรโชคดีผมยังต้องเก็บไว้ตัวหนึ่งเลยลูกค้าขอซื้อบอกเก็บไว้ผมชอบ สีดำเนี่ยทางโรงงานถ้าผลิตออกมาผมรีบจองเลย แต่ตอนนี้มันยังเงียบกริบเลย แต่ก็ไม่เป็นไร สีอื่นๆก็สวยเหมือนกันนะ ผมถึงขอตั้งเจ้าจอยตัวนี้ว่าเป็นเวอร์ชัน3.5 เพราะว่าทำได้เหมือนกับ รุ่นพี่เขาหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าไม่ได้แถมขาตั้งมาก็ราคาก็จะถูกลงนิดนึง ส่วน body ก็จะเป็นพลาสติกใส ความทนทานก็อาจจะต่ำกว่าที่เป็นพลาสติกด้านนิดนึง ถ้าร่วงหรือว่าอะไรก็จะเกิดรอยง่ายถูกไหม อาจจะเกิดรอยร้าวได้อะไรเงี้ย แล้วก็ระวัง ระวังนิดนึง ไอ้พวกนี้เราไม่เห็นข้างในอ่ะ ถ้าร่วงก็อาจจะหลุดก็ได้ แต่เราไม่เห็นไง เราก็ว่ามันทนกว่า <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ จัดว่าเป็นจอยที่ คุ้มทั้ง 3 ตัวเลย ผมเซตราคาไว้แบบว่าไม่เอาเปรียบลูกค้า ให้ซื้อได้ในราคาเบาๆกระเป๋า แล้วก็ใช้งานได้ครอบคลุมทุกด้านเลย วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะที่รับชมด้วยกันมา แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับผม